สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนี้เรื่องราวดีๆนะคะที่จะถูกส่งเข้ามาในชีวิตของคุณ ความน่ารักในตัวคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิต วันนี้เราให้ไพ่สำรับนี้ส่งพลังงานส่งความรัก ความสบายใจดีถึงคุณในวันนี้นะคะ ความรักและความน่ารักใดในตัวคุณที่จะดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตวันนี้คะ เราทุกคนมีพลังความรักที่อยู่ในหัวใจอยู่เสมอ นำออกมาใช้กับคนที่คุณรักและนำพลังของความน่ารักออกมาใช้ให้ตัวคุณงดงามและมีความสุขในทุกๆวันนะคะ พลังความรักและความน่ารักใดที่จะถูกส่งมาตัวคุณ Four of Wands คือพลังของความสุข ความสบายใจ พื้นที่ที่ปลอดภัย เป็นพลังงานที่คุณกำลังจะเตรียมพร้อม และคุณจะได้มีพื้นที่ที่มั่นคง สดใสและงดงาม การเริ่มต้นใหม่ที่ดี เริ่มต้นจากความรักที่เรามีอยู่ในตัวเอง พรมสีแดงเป็นพื้นที่ของความรักที่ยังคงเป็นพลังงานที่มั่นคงอยู่ในตัวคุณอยู่เสมอนะคะ ความสุขความมั่นคง พื้นที่ที่ปลอดภัย คุณจะได้มีพื้นที่ของความสุขและความสมปรารถนาอยู่ในตัวเองนะคะ Ten of Cups คือความสุข ความสบายใจ ความสำเร็จ เป็นพลังงานที่อยู่เคียงข้างคุณอยู่เสมอ สุขสำเร็จสมดังใจปรารถนา ความน่ารักของคุณดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ความสุขความรักรอยยิ้มกำลังใจที่ดี เป็นพลังงานของคุณในวันนี้ ความน่ารักใดคะ ที่คุณจะดึงดูดเข้ามาในชีวิต คุณคู่ควรกับเรื่องราวดีๆเสมอนะคะ King of Wands สิ่งที่คุณรอคอย ถึงเวลาและถึงโอกาสถึงจังหวะที่ใช่ คนที่คู่ควรกับคุณ คนที่รักคุณ และคนที่คู่ควรเหมาะสมกับคุณเสมอ สิ่งที่คุณรอคอย คือ พื้นที่ของความน่ารักนะคะ คุณน่ารัก และคุณก็จะดึงดูดแต่คนที่น่ารักเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คนน่ารักใจดี ผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ผู้ที่มั่นคง ผู้ที่พร้อมที่จะเคียงข้างและคอยดูแลคุณ ด้วยความสุข ด้วยความเข้าใจ สง่างาม งดงาม มั่งคั่ง ร่ำรวย และปลอดภัยนะคะ เขาเป็นพื้นที่ของความปลอดภัย Page of Swords ความน่ารักความสดใสที่คุณมีอยู่ทำให้คนที่เขารักคุณยังคงรักคุณไม่เปลี่ยนแปลง จงเป็นพลังงานของความสุขความร่าเริงความสดใส สิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามาก็คือคนที่จะทำให้คุณได้มีอิสระในชีวิต ให้คุณได้พักผ่อน ให้คุณมีช่วงเวลาที่ได้ผ่อนคลายสบายใจและเป็นตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ คุณจะดึงดูดแต่คนที่รักคุณ และดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆมาเสมอ ความน่ารักของคุณจะดึงดูดสิ่งใดเข้ามาอีกคะ The Tower การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณ จะก้าวต่อไปข้างหน้า จะนำพาให้คุณได้หันกลับ และเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ The Tower ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วโดยที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ ความน่ารักของคุณจะนำพาให้คุณได้พบการเปลี่ยนแปลง ที่รวดเร็ว ความน่ารักในตัวคุณจะนำพาให้คุณพบกับความ มั่งคั่ง และความสบายใจ คุณจะได้ทำงาน และได้อยู่ในพื้นที่ที่คุณสามารถเป็นตัวเองอย่างแท้จริง ความน่ารักของคุณจะทำให้คุณ มีความมั่นใจ และทำให้คุณเป็นพลังงานของผู้ที่ เชื่อมั่นและศรัทธาในความรู้ในความสามารถของตัวเองนะคะ พลังงานของความรักในตัวคุณจะดึงดูดแต่ความมั่งคั่งและความสำเร็จ มาให้ตัวคุณนะคะ ความน่ารักใดในตัวคุณอีกคะที่จะดึงดูดเข้ามา Nine of Cups ดึงดูด ความ น่ารักความสดใสความ สบายใจ คนที่รักคุณจะมอบของขวัญและจะนำพาแต่สิ่งดีๆมาให้คุณ เขาพร้อมที่จะดูแลคุณ และพร้อมที่จะเดินเคียงข้างไปกับคุณเสมอนะคะ พลังงานของอัศวินแห่งถ้วย ผู้เต็มพร้อม ผู้ที่มั่นคง มั่นใจ อบอุ่น และอ่อนโยน คุณจะดึงดูดแต่คนที่น่ารัก น่ารักเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ สิ่งที่หวัง สิ่งที่รอคอย จงเชื่อมั่นว่าพลังของความรัก ความน่ารัก ความสดใสในตัวคุณ จะดึงดูดแต่ผู้คนและคนที่รักคุณอยู่เสมอนะคะ พลังงานของคุณดึงดูดแต่เรื่องราวที่ดีๆ และคุณจะได้พบกับ ความสุข สามเหรียญคุณจะได้มีพื้นที่ของความผ่อนคลายสบายใจ ได้ออกไปท่องเที่ยวได้พักผ่อนและมีความสุข ให้ตัวเองได้มีความสุข และเป็น ของขวัญให้กับตัวเองในทุกๆวันนะคะ Nine of Cups คุณคือ พลังงานของความงดงามเชื่อมั่น และว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีๆ และคุณคือความรัก ความสุข ความสมปรารถนา ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกส่งเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะดึงดูดแต่เรื่องราวที่ดีๆ และดึงดูดแต่ผู้คนที่มีพลังงานคล้ายกับคุณเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ สิ่งไหนที่หวัง สิ่งไหนที่คิด คุณจะสมดังใจปรารถนานะคะ ความรักของคุณ มีความสุขและมีความมั่นคงในทุกๆวันนะคะ นิชาสวัสดีค่ะ